สุขอนามัยหลังการขับถ่ายคือความจำเป็นต่อสุขภาพของคุณ บีเด้ฝารองนั่งสุขภัณฑ์พร้อมที่ฉีดชำระล้างอัตโนมัติ จะช่วยลดปัญหาที่เกิดจากการติดเชื้อและคราบติดค้างของกระดาษชำระ กว่าครึ่งหนึ่งของประชากรอเมริกาเป็นโรคริดสีดวงทวาร ดังนั้นไม่ใช่สิ่งที่ต้องปกปิดในการพูดถึงการป้องกันและการแก้ปัญหาการชำระล้างของผู้เป็นโรคริดสีดวงทวาร โคเวบีเดให้คุณมากกว่าการทำความสะอาดด้วยระบบที่อ่อนโยนและการชำระล้างในบริเวณที่บอบบางและจุดซ่อนเร้นหลังการถ่ายปัสสาวะจะช่วยป้องกันการเกิดโรคท่อปัสสาวะอักเสบและป้องกันอาการ blood lumping สัมผัสกับเทคโนโลยีล้ำสมัยของ Coway เพื่อสนองความต้องการของคุณในเรื่องความสะอาดที่ถูกสุขอนามัย
เพื่อความสุข ความสะอาด และสุขภาพแข็งแรงให้กับชีวิต Coway ขอแนะนำทางเลือกใหม่ให้กับคุณ ด้วยเครื่องดิจิตอลบีเด้ที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการ และเพิ่มคุณภาพชีวิตของคุณให้ดีขึ้น หลายคนคิดว่าการใช้กระดาษชำระเป็นขั้นตอนที่ปลอดภัยและถูกสุขอนามัยที่สุด แต่คุณต้องยอมรับว่ากระดาษชำระไม่ได้เป็นที่สุดของการทำความสะอาด เชื้อไวรัสหรือการติดเชื้อต่างๆ สามารถเกิดขึ้นได้ขณะใช้กระดาษชำระ เพราะความสะอาดที่ไม่เพียงพอ ยิ่งไปกว่านั้น คราบติดค้างยังคงหลงเหลืออยู่ตามรูและรอยย่นของทวารหนักโรคริดสีดวงทวารเป็นโรคที่ไม่ใช่เรื่องน่าอับอายอีกต่อไป เพราะโรคนี้สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกวัยกับทุกคน ตามที่ National Institute of Health มีวิจัยและรายงานไว้ว่า ครึ่งหนึ่งของประชากรอเมริกาทั้งหมดเป็นโรคริดสีดวงทวาร ซึ่งโรคนี้สามารถป้องกันได้ ก็คือการทำความสะอาดที่ถูกสุขลักษณะอนามัย Coway Digital Bidet ให้มากกว่าการทำความสะอาด ด้วยระบบที่อ่อนโยน ผสมกับการนวดด้วยน้ำขณะทำความสะอาดในบริเวณที่บอบบางและจุดซ่อนเร้น และยังช่วยป้องกันโรคท่อปัสสาวะอักเสบ กระเพาะปัสสาวะอักเสบ และการขับถ่ายที่ผิดปกติ ด้วยการทำความสะอาดที่ถูกสุขลักษณะ อีกทั้งยังช่วยปกป้องอาการ blood lumping ด้วยแรงดันน้ำที่เหมาะสมต่อร่างกาย ผลิตภัณฑ์ Coway ยังเหมาะต่อผู้ที่เป็นโรคความดันสูง โรคอ้วน รวมไปถึงคนพิการและเด็กได้ดีอีกด้วย เมื่อมนุษย์มีการพัฒนาการ ขั้นตอนการชำระก็ต้องมีการพัฒนาการเช่นเดียวกัน ด้วยเหตุนี้ทำให้ Coway คิดค้นผลิตภัณฑ์บีเด้มาตอบสนองความต้องการของลูกค้า ทำให้เราได้รับความสะดวกสบายจากเครื่องดิจิตอลบีเด้โดยมีองค์ประกอบที่สำคัญดังต่อไปนี้คือ แผงควบคุมการทำงาน ไส้กรองน้ำนาโนซิลเวอร์ น้ำร้อน ระบบควบคุมการกระจายน้ำ ระบบควบคุมกระแสลมและน้ำ ระบบเป่าแห้ง หัวฉีดอัจฉริยะ และระบบควบคุมอุณหภูมิฝารองนั่ง ทั้งหมดนี้ถูกรวบรวมไว้เพื่อความสะดวกและถูกสุขลักษณะอนามัยในการทำความสะอาด คุณจะรู้สึกเลยว่ากระดาษชำระไม่ได้ทำให้คุณสุขใจได้เท่ากับ Coway ดิจิตอลบีเด้น้ำที่ใช้ทำความสะอาดและชำระล้าง ได้ถูกผ่านการกรอง ด้วยไส้กรองเซรามิกนาโนซิลเวอร์ โดยวิธีการฆ่าเชื้ออย่างเป็นธรรมชาติ เพราะฉะนั้นน้ำที่ได้จึงเป็นน้ำที่สะอาดและบริสุทธิ์ ลิ้นเปิดปิดน้ำสี่ทาง ทำหน้าที่ในการควบคุมกระแสน้ำได้ถึง ยี่สิบ แบบด้วยกัน เพื่อตอบสนองความต้องการในรูปแบบแตกต่างกันไป และด้วยการควบคุมหัวจ่ายน้ำที่แบ่งออกเป็น สาม รูปแบบ การฉีดน้ำแบบตรงเหมาะสำหรับการทำความสะอาดอย่างละเอียดอ่อน และการฉีดน้ำแบบกระจายวงกว้าง เพื่อการชำระล้างที่อ่อนโยน ด้วยเหตุนี้ Coway ดิจิตอลบีเด้จึงเหมาะสำหรับทุกคนภายในครอบครัว ด้วยเทคโนโลยีที่ผสมผสานฟองอากาศเข้าไว้ด้วยกันกับน้ำ ทำให้การทำความสะอาดมีประสิทธิภาพ และประหยัดน้ำได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฟองอากาศที่ผสมผสานอยู่ในน้ำจะช่วยเพิ่มสัมผัสที่นุ่มนวลต่อผิวบริเวณที่ไวต่อการกระตุ้น จะทำให้รู้สึกผ่อนคลายและสะอาดยิ่งขึ้น หลังจากการชำระล้างด้วยน้ำแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือระบบเป่าแห้ง เป็นการเพิ่มความมั่นใจยิ่งขึ้น สามารถปรับระดับแรงลมได้ถึง สาม ระดับ และเพิ่มความสะดวกสบายไปกว่านั้น ด้วยระบบความร้อนที่สามารถปรับระดับความร้อนของอุณหภูมิฝารองนั่ง ระหว่างการใช้งาน Coway ดิจิตอลบีเด้ถูกออกแบบมาเพื่อความปลอดภัยและเป็นมิตรต่อสภาวะแวดล้อมที่เปียกชื้นได้เป็นอย่างดี นอกจากดิจิตอลบีเด้แล้ว Coway ได้ออกแบบบีเด้ที่ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าในการควบคุมการทำงานอีกด้วย แต่อาศัยหลักแรงดันน้ำเป็นตัวการแทน บี เอ หนึ่งสอง มีแผงควบคุมการทำงานพิเศษที่เรียกว่า Jog Dial Control ซึ่งการควบคุมนี้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและความสะดวกสบาย ยิ่งไปกว่านั้น คุณไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟเพิ่มเมื่อใช้ผลิตภัณฑ์ Coway บีเด้ บี เอ หนึ่งสอง ลักษณะเด่นที่เห็นได้ชัดของการทำงานใน บีเด้ บี เอ หนึ่งสอง มี สาม ลักษณะคือ หนึ่ง แรงดันที่ใช้ในการควบคุมน้ำโดยผ่านยางที่ใช้ในสวิตช์วาล์วเปิดปิดรูปตัวที สอง การแบ่งน้ำไปยังส่วนต่างๆของเครื่อง ส่วนแรงดัน ส่วนทำความสะอาดชำระล้าง และส่วนทำความสะอาดหัวฉีด สาม ระบบที่ควบคุมการชำระล้างหัวฉีดทุกครั้งก่อนจะมีการใช้งานอย่างอัตโนมัติเพื่อสุขอนามัยที่ดี และด้วยคุณสมบัติทั้งสามแบบที่ลงตัว บวกกับการออกแบบที่สง่างาม ทำให้พื้นที่ภายในห้องน้ำของคุณดูสวยและโดดเด่น นอกจาก บีเด้ บี เอ หนึ่งสอง แล้ว โคเวย์ยังมีผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของ บีเด้ ที่สะดวกและง่ายต่อการใช้งาน บี เอ ศูนย์เจ็ด เป็นเครื่องดิจิตอล บีเด้ ที่ใช้ฟังก์ชันพื้นฐานในการควบคุมการทำงาน ซึ่งจะรวมไว้ซึ่งความง่ายในการใช้งาน ความปลอดภัย และความสะดวกสบายในราคาที่ประหยัด บี เอ หนึ่งสอง บีเด้ เป็น บีเด้ ที่ใช้แรงดันน้ำในการควบคุมการทำงานแทนการใช้ไฟฟ้า สัมผัสกับเทคโนโลยีล้ำสมัยของโคเวย์วันนี้ เพื่อตอบสนองความต้องการของคุณในเรื่องของความสะอาดที่ถูกสุขอนามัย เพียงลองใช้ผลิตภัณฑ์โคเวย์ คุณจะรู้ทันทีเลยว่า ความสะอาดและสุขภาพที่แข็งแรงเกิดขึ้นได้จากห้องน้ำและตัวคุณเอง